มีมีครบหมดแล้วพี่
โอ้โหบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติฮะ ยามเย็นแล้วนะ ดูฮะ จุดควันไฟไล่ยุง ลองฟังเสียงธรรมชาติฮะนะ เสียงจักจั่น นี่แหละอยู่ท่ามกลาง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
หุบเขา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามเย็นๆฮะน้าเล็ก มาปิ้งย่างมาพักผ่อนนะที่ บ้านปลายเนินนะฮะ น้าเล็กบอกว่าเป็น บ้าน ปลายเนินกลางหุบผาสวรรค์ สวยมากๆเลยเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย เนี่ยถ่ายให้ดูยามเย็นฮะนะ ให้ดูธรรมชาติกันฮะ วันนี้ เป็นคืนเดือนหงายด้วยนะฮะนะมีเนี่ยนะฮะ เห็นไหม เป็นคืนเดือนหงายด้วย บรรยากาศดีมากๆฮะ นี่เป็นไงฮะบรรยากาศเนี่ยที่เขาปิ้งย่างกัน เนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มบรรยากาศของการ อ่าปิ้งย่างนี่จุดไฟกัน
ไม่เป็นธรรมไอ้ที่น้องอะไรวะ
อุบัติเหตุเอ้ยเป็นมะเร็งนะ
คดียัง
ตายที่
อืม อันนี้ฮะให้ดูว่าไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ อันนี้ก็คือเฮียป๋องโต๊ะจีนดูเชื่อเสื้อก็รู้ฮะนะ <laughs> อ่าคนนี้เนี่ย
กับข้าวมีแล้วนะพี่
มะยมหวานอินดี้ครับผมเนี่ยครับนะ เนี่ย คนนี้ก็คือคุณนายของเฮียป๋อง เนี่ยกำลังสร้างบรรยากาศนะนะ นะ
ไอ้ถ่านจะใส่แรงมันเป็นถ่านไม้เงาะ
สำหรับคนนี้ก็คือพี่อารมณ์เจ้าของบ้านปลายเนินครับผม
แรงมาก
อืมครับผมนี่สุดยอดฮะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย
ก็เอานั่นนะวางแล้วอันนี้สามพันปี
นี่ฮะ ธรรมชาติก็ยังมีให้เห็นนะฮะเนี่ยปลูกเถาวัลย์เปรียงไว้นี่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรทีเด็ดเลยนะฮะนะแต่ว่านอกจากจากจะเป็นสมุนไพรยังเป็นไม้ประดับเพราะพี่ก็บอกว่าดอกมันจะสีขาวสวยมากนะ หอมไหมพี่
อ่าไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นแต่ดอกจะสวย
นะ แต่ดอกจะสวยสีขาวนะเพราะฉะนั้น นาเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนะเถาวัลย์เปรียงบอกตามตรงนะ เป็นเด็กบ้านป่าแต่ไม่รู้จักเถาวัลย์เปรียงนะเพิ่งเคยเห็นนะ สวยงามจริงฮะ เสียงเพลงมันเข้าเราก็ต้องหาบรรยากาศที่มันนี่นะ
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องด้วยคน
เอายัง
โอ้โห
ยัง
บรรยากาศอะเนี่ย
หาคนย่างมั้งนะคนย่างอยู่ข้างล่าง
ครับ บรรยากาศของเราเนี่ย
ไม่อนุญาต
ยามเย็นๆนะที่ บ้านปลายเนินนะ ท่ามกลางหุบ หุบหุบผาสวรรค์นะสุดยอดเลยฮะเนี่ย
มัน สุดยอดจริงครับพี่
อือหือ
โอ้โห เจอบรรยากาศแบบพี่ทำไว้
รสชาติแบบเยี่ยมมากเลยฮะ
ไม่อยากไปเหนือไม่อยากไปเลย
เขาบอกว่าหมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายกำลังหั่น
ตามด้วยน้ำมะตูม มาดูเฮียป๋องนะกินเป็นไงฮะ
ขาวในขึ้นมานั่ง
นี่ครับท่านผู้ชม ไง
อะไรเอ่ย
หมูย่าง
หมูย่างเห็นไหม เนี่ยบรรยากาศ ท่ามกลางแสงจันทร์นะเนี่ย
แล้ว บรรยากาศนี้ดีจริงๆฝนฟ้าไม่ตก
อืม
เป็นใจดูแสงจันทร์ดูแสงจันทร์
อืมเนี่ย
ท่านผู้ชม
ให้ดูแสงจันทร์เหมือนเฮียป๋องว่าเนี่ย ดูฮะ
ทรงกฎด้วยไม่ธรรมดา
โอ้โหฮะมันสุดยอดจริงๆฮะ นี่แหละ
นี่ช
เจ๊มายมหวานของเรานะก็
ม
มาบรรยากาศเหมือนกันฮะเนี่ย บรรยากาศแบบเนี้ย
ไหนของหวานจะเพิ่งมาดิ
อ่าเป็นไงฮะรสชาติเป็นยังไงลองชิมดูให้อืม
ระวังนะ
ไม่ไอเนี่ย
พันนุ่มหรือยังหมักหมักพันนุ่มหรือยัง
อร่อยค่ะ
ยกมือด้วยสุดยอด
อืมนี่ เพราะว่าย่างเองด้วยนะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
คนที่หมักนะก็คือเฮียป๋องนะโต๊ะจีนสุดยอดแล้วอยู่แล้วฮะนะ เนี่ย บรรยากาศแบบนี้สุดๆจริงๆ